สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ เจออีก 4 คลัสเตอร์ จังหวัดเดียว พบ 4 คลัสเตอร์ เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 64 มีรายงานสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ทางศูนย์โควิด -19 โคราช สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา รายงานว่าพบผู้ติดรายใหม่เพิ่มอีก 82 ราย เป็นการติดกันเองในพื้นที่จังหวัด 81 ราย และติดมาจากนอกจังหวัด 1 ราย ทำให้ยอดผู้ติดโควิดสะสมของจังหวัดอยู่ที่ 31,819 ราย รักษาหายแล้ว 29,873 ราย ยังรักษาอยู่ 1,700 ราย ทั้งนี้มี 4 คลัสเตอร์ที่พบผู้ติดรายใหม่ ได้แก่ 1. คลัสเตอร์โรงงานสีไทยซุปเปอร์แวร์ อำเภอเมือง นครราชสีมา มีพนักงานคนไทยติดเพิ่ม 2 ราย รวมพนักงานไทยติดสะสม 66 ราย และกระจายเป็นวงที่ 2 มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง หรือคนในครอบครัวพนักงานไทยติดด้วย 47 ราย ส่วนพนักงานต่างชาติพบติดเพิ่ม 3 ราย รวมติดสะสม 233 ราย และกระจายวง มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง หรือคนในครอบครัวพนักงานต่างชาติติด 4 ราย รวมคลัสเตอร์นี้มีพนักงานติด 299 ราย และผู้สัมผัสเสี่ยงสูงหรือคนในครอบครัวติดรวม 51 ราย ซึ่งในวงที่ 2 ยังไม่พบผู้ติดเพิ่มเป็นเวลา 10 วันแล้ว 2. คลัสเตอร์โรงงานสีมาเฟอร์นิสจำกัด อำเภอเมือง นครราชสีมา พบโควิด -19 กระจายในทุกแผนกของโรงงาน ทำให้มีพนักงานใน 5 อำเภอติดโควิด -19 ได้แก่ อำเภอโนนสูง จำนวน 2 ราย อำเภอพิมาย 1 ราย อำเภอคง 1 ราย อำเภอเฉลิมพระเกียรติ 7 ราย กับพบรายใหม่เพิ่ม 1 ราย รวม 8 ราย และอำเภอเมืองนครราชสีมาติด 26 ราย พบรายใหม่เพิ่มอีก 1 ราย ซึ่งได้แพร่กระจายออกเป็นวงที่ 2 มีคนในครอบครัวของพนักงาน 1 รายในอำเภอเฉลิมพระเกียรติติด 1 ราย และพนักงาน 4 รายในอำเภอเมือง แพร่ให้คนในครอบครัว ทำให้มีติดเพิ่ม 10 ราย ซึ่งปิดพื้นที่เสี่ยงสูงเพื่อควบคุมการแพร่กระจายในแต่ละจุดแล้ว 3. คลัสเตอร์บริษัท Forward Freelance จำกัด อำเภอเมือง นครราชสีมา โดยพนักงานทั้งหมด 809 คน มีพนักงานอยู่ในอำเภอเมือง ติดเชื้อ 24 ราย พบติดรายใหม่เพิ่มอีก 1 ราย กับพนักงานในอำเภอเฉลิมพระเกียรติติด 3 ราย แพร่กระจายให้คนในครอบครัว หรือผู้สัมผัสเสี่ยงสูงติดอีก 4 ราย และพบติดรายใหม่เพิ่มอีก 1 ราย รวมคลัสเตอร์นี้ติดแล้ว 33 ราย ซึ่งกักตัวพนักงานในกลุ่มเสี่ยงใน Factory Quarantine และตรวจ ATK เป็นระยะตามกำหนด 4. คลัสเตอร์บ้านตาหิง หมู่ 8 ตำบลห้วยแคน อำเภอห้วยแถลง ซึ่งเป็นกลุ่มของหมอลำแคนที่ไปงานบุญกฐินที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์กลับมาแล้วยังเดินสายรับงานในสถานที่ต่างๆ อีกหลายงาน โดยผลการสอบสวนโรคพบว่าการแพร่กระจายโควิด -19 เริ่มจากกลุ่มที่ร่วมงานวันเกิดและรับประทานอาหารร่วมกันเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 64 แล้วแพร่กระจายออกไปจากเดิมติด 16 ราย พบติดรายใหม่เพิ่มอีก 3 ราย รวมคลัสเตอร์นี้ติดแล้ว 19 ราย ซึ่งสปก.อำเภอห้วยแถลง ค้นหาผู้ติดเชิงรุกอย่างต่อเนื่อง เพื่อควบคุมการแพร่กระจายให้ได้เร็วที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamstreet.com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ